สวัสดีครับทุกท่านทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบปาท่านมาแอวมาพักผ่อนเนาะ ตี อ่างเก็บน้ำห้วยลานครับ อยู่ตี เชียงใหม่นะครับสันกำแพงเชียงใหม่เนาะ มาพักผ่อนหย่อนใจครับ อยู่ในเมืองมันฮ้อนครับ นี่ก็คือบรรยากาศของ อ่างเก็บน้ำห้วยลานครับ มากางเต็นท์นอนครับ บ่มีค่าใช้จ่ายนะครับที่เข้ามา อ่างเก็บน้ำห้วยลานเนี่ยครับ มีที่เจ้าเต้นก็ชีวิตใหม่
ฮะ
มีที่เช่าเต็นท์ไหม
เต็นท์เตรียมมาเองครับ
อ๋อ
กลับเก็บขยะกลับด้วย
ครับ ห้ามทิ้งขยะไว้นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่า คืนวันไหนคืนวันเสาร์นี่คนจะเยอะเป็นพิเศษ
ครับคืนวันเสาร์จะเยอะนะครับ ศุกร์เสาร์นะครับ
ใช่
ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับทริปหน้าลุงจ๊าบจะไปไหน ถ้าท่านชอบก็กดติดตามเนอร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาลุงจ๊าบมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้เห็นคลิปของลุงจ๊าบนอ ขอบคุณนักๆหลายๆครับที่เข้ามาพอเข้ามาชมคลิปของลุงจ๊าบ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ